อ่ะตัวอย่างที่ 4ผมกำหนดมาใหม่ ผมกำหนด fx มาเท่ากับมี square root นิดนึง จงหา f prime x โดยนิยาม นี่โจทย์มีแค่นี้ เนื่องจากมันติด square root โอเค เราจะมาทำเขียนไปเหมือนเดิม f prime x เท่ากับ limit h เข้าใกล้0 fx บวก h ลบ fx ส่วน h เขียนไปเขียนไปเถอะซ้ำไป จำได้ ชัวร์แน่นอน อ่ะ ลักษณะการทำเราเหมือนกับผ่านโจทย์มาได้ช่วงหนึ่งแล้ว แต่เราต้องทำต่อ ก้าวต่อไป วิธีก็คือ ใส่ไปเลย f prime x เท่ากับ limit h เข้าใกล้0ต่อมาผมใส่ฟังก์ชันแล้วนะ x บวก h ใส่เข้าไปดิ x บวก h แทน x ด้วย x บวก h แค่นั้นเองกำลัง2ลบกับ fx fx ก็คือโจทย์ตัวเดิม1ลบ x กำลัง2ส่วนด้วย h อันนี้ไม่มีอะไรอ้าวทีนี้งานเข้าเลยทำไงเนี่ยโอ้โหอลังเหลือเกินแป้งติดรูทเยอะใช่ไหม ดู ลิมิต h เข้าใกล้0ทำไง conjugate ที่1ลบ x บวก h กำลัง2ลบ root 1ลบ x กำลัง2ส่วน h ตัวนี้ทำไงดี conjugate ตัวบน ไอสังยุคอะไรนั่นน่ะภาษาไทยน่ะ x บวก h กำลัง2บวกผมคูณด้วยเหมือนคูณ1ลบ x กำลัง2ส่วนด้วย root 1ลบ x บวก h กำลัง2บวก root 1ลบ x กำลัง2ตัวบนคูณเสร็จ square root หลุดแล้วนะผมคูณหลุดแล้ว limit h เข้าใกล้0รูคูณดิ1ลบ x บวก h กำลัง2ลบกับอันนี้ผมขอเขียนใส่วงเล็บใหญ่ไว้เลย1ลบ x กำลัง2ส่วน h ไอตัวนี้ผมขอดึงมาไว้นี่และไม่ต้องไปเสือกคูณมันล่ะถ้าคูณไอตัวนี้ผมขอเรียกเป็นกากแล้วกันเศษที่เหลือจากการคูณเสมอรอแทนค่าไม่ต้องเสือกไปยุ่งอะไรกับมันเลยไม่งั้นจะวุ่นวายหนักกว่าเดิมอีกเราจะยุ่งเฉพาะตัวที่ใช้ conjugate เท่านั้น โอเคตัวล่างผมเขียนไว้ไม่ว่ามันจะเยอะยุ่งขนาดไหนปล่อยมัน เพื่อเป็นการจะได้ประหยัดเวลา แล้วก็ไม่ต้องไปวุ่นวายลำบากอะไรถ้าใครอยากทำก็โอเคตามลำบากเลย อ่ะ รายการต่อไปก็คือทำไงดี ก็แค่กระจายแค่นั้นเองผมจะกระจายมันออกมา ลิมิต h เข้าใกล้0โหดูเหมือนจะเยอะนะเนี่ยมันก็เยอะละ1ลบ x บวก h กำลัง2ลบผมกระจายลบตัวนี้เข้าไปนะลบ1บวก x กำลัง2ส่วน h โอเคตัวล่างเหมือนเดิม รอแทนค่าเป็นกาก ตัวนี้ ผมตัดเลยแล้วกันบรรทัดเนี้ยนี่แท็กแท็ก1ลบ1หมด ขอมาไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้มานี่มานี่มานี่ ไว้นิดนึงตัวนี้ เขียนไปนะใครไม่ได้ stop ดูแล้วเขียนดูข้างล่างนะผมขึ้นมานี่แล้วโอเค หยุดดูเอาลิมิต h เข้าใกล้0เหลือลบ x โอเคกระจายกระจายดิ หน้ากำลัง2บวก2หน้าหลัง 2xh บวก h กำลัง2ลบกับ x กำลัง2มีแล้วปล่อยมัน ส่วน h ข้างล่าง1ลบ x บวก h กำลัง2บวก square root 1ลบ x กำลัง2งานต่อไปทำไงดีกระจายลบเข้าดิ เอาลบเข้าไปเลย ลิมิต h เข้าใกล้0ลบ x กำลัง2ลบ 2x h บวก h กำลัง2ลบ x กำลัง2ส่วน h ตัวนี้เขียนเหมือนเดิมเขียนไปอาจจะเมื่อยหน่อยนี่คือประเด็นมันจะเมื่อยนั่นเอง ตอนทำ แต่มันจำเป็นต้องเขียนในทุกบรรทัดเดี๋ยวไม่งั้นปรมาจารย์ท่านหาเรื่องหาคะแนนไปเรื่อยดูไป ผมก็มาดู มีอะไรผิดปะเนี่ย ผมมีผิดตัวหนึ่งแล้วเนี่ย ตัวนี้นะตัวนี้นะขอโทษนะต้องเป็นเครื่องหมายบวกนะ sorry sorry naked naked ขอโทษมากโอเคเป็นเครื่องหมายบวกกลับไปดูย้อนไปดูนิดนึงก็ได้ ต่อไปลิมิต h เข้าใกล้0พอมาดูเสร็จที่รู้ว่าเกิดตัวตัดก็คือมันตอนแรกอะผมมองไม่เห็นตัวตัดตัดดิ ลบ x กำลังสองบวก x กำลังสอง โอเคหมด ที่เหลือมีตัว h เป็นตัวประกอบหมดเลยนี่แหละประเด็นปัญหาเราต้องการดึงตัวนี้เพื่อที่จะมาตัดตัวล่าง โอเคดึง h ออกมาอันนี้เหลือลบ 2x บวก h ส่วนด้วย h แล้วข้างล่างก็ใส่ไปเลย1ลบ x บวก h กำลังสองบวก1ลบ x กำลังสองตัวนี้ โอเค พอถึงตรงนี้นะตัดดิ h ตัด h ลิมิต h เข้าใกล้0ตัวข้างบนเขียนเถอะ อาจจะลำบากเมื่อยหน่อย แต่มันก็ต้องเขียน1ลบ x บวก h กำลังสองบวกรูท1ลบ x กำลังสอง แทนค่าได้แล้ว h เข้าใกล้0แทนดิข้างบนเนี่ยไม่มีแล้วเนี่ยไม่มีแล้ว สิ่งที่ได้ผมจะเหลือแค่นี้ ขอโทษลิมิตไม่มีแล้วแทนแล้วนี่ 2x ส่วนด้วย ไอ้ตัวนี้ตัดเหมือนตัวเหมือนกันเป๊ะเลยมันก็เป็น2 square root 1ลบ x กำลังสอง แป๊กแป๊กหมดแล้วลบ x ส่วน square root 1ลบ x กำลังสอง หมด ต่างที่มาแต่จุดหมายเดียวกันเพราะคนเข้าใจใช้ชีวิต เรียนแคล